แฟนเป็นคนอีโก้สูงมากค่ะ เลิกกันได้ 21 วันเราเริ่มที่จะทำใจได้แล้ว แต่ในช่วงนี้เขามาส่องบ่อยค่ะ เพราะอะไรคะ คือการที่เขามาส่องนะครับ โดยเฉพาะคนมีโก้มาส่องคุณเนี่ย มีอยู่ด้วยกัน 2 สาเหตุ 1. กลัวคุณมีชีวิตที่ดีกว่า กับ 2. คนใหม่ของเขาเข้ามาดูครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะกลับมา 2ก็คือ 2ครับ คุณอยากให้คนมีอีโก้กลับมารักคุณไหม สร้างความน่าค้นหาครับ คนมีอีโก้ต้องการความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่ปรับลุคอยู่ตลอดเวลานะครับ ปรับบุคลิกภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ แต่งทรงผมอยู่ตลอดเวลานะครับ มีแต่งแต้มสีเล็บบ้างนะครับ เปลี่ยน ในชุดเสื้อผ้าการแต่งกายแบบใหม่ๆบ้าง สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้คนมีอีโก้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความน่าค้นหาอยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะโฟกัสแต่คุณ แต่ครูคมมักเจอนะครับ 99% ของคนเป็นหลวงที่ โดนคนมีอีโก้ทิ้ง คนกลุ่มนี้มักเป็นกลุ่มที่เรียกร้องให้คนมีอีโก้รักตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน ตัวเองกลับไม่เคยสนใจตัวเองเลย คือเราไม่เคยสนใจตัวเองเลย หวังอย่างเดียวว่าเอ้ยฉันจะใช้จิตวิทยายังไงดี ให้เขากลับมารัก ใช้จิตวิทยายังไงดี ให้เขากลับมาโหยหา ใช้จิตวิทยายังไงดี ให้เขาเนี่ยกลับมาคิดถึง แต่ในขณะเดียวกันตัวเองไม่เคยรักตัวเองเลย สรรหาแต่วิธีการนะครับทำไงให้เขากลับมารัก step แรกคือคุณต้องกลับมาดูแลตัวเองก่อน เรื่องนี้ต้องไปทวนในสั่งรักนะครับกับคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับจากราคาเต็ม 8,900 บาทนะครับซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับแต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอ คนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับแต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิต และไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้โปรอยู่ที่ 990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดครับ